สวัสดีค่ะแสนดีทำอะไรคะ ขับรถอะไรนะ ขับรถอะไรลูก ฮะ ขับรถตุ๊กเหรอ เฮ้ยอ่ะขับดีๆโอ้เก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวมาเข้าเกียร์อะไรฮะ โอ้แสนดีขับรถตุ๊กบูดาเฮ็ดเป็นเบิร์ดมุ่นเบิร์ดแต่พอเราแต่ได้จับ รถคันนี้นะครับตั้งแต่สมัยผมยังน้อยเลยนะ โอ้30 ปีแล้ว มันซื้อแต่โดนแหละ จบคู่มือนี่ยังใช้ได้อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวป๊าจะเอารถไปจอดก่อนนะ คะแสนดีไปกับป๊าไหม ไปไหมเนี่ยป๊าจะขับรถเนี่ยไปกับป๊าไหมขับไหม ป๊าโอเค ป๊าจะเอารถไปจอดนะคะ โอเคไหม เอออย่าไปเข้าเกียร์ลูกเดี๋ยวป๊าสตาร์ทก่อนเด้อ เนี่ยเราจะเดินทางแล้วทุกคน โอเคไหมไปไหม ไปโอเคนะ จะไปแล้วนะ โอเคจับดีๆลูกจับดีๆนี่ป๊าป๊าจะไปแล้ว ป๊าป๊าขับรถไปจอดแล้ว จับดีๆนะ จับดีๆนะหมูอ้วนนะ นี่บอกบ๊ายบายพี่ย่าด้วย ชอบไหม ว่าพวกสายยางพวก เอาเก้าอี้ไปน้ำ มาแสนดี แสนดีกับป๊าป๊า มันบ่เห็นเพราะ เขาเหยียบบ่เห็น เสร็จแล้วเย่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 ชอบไหม ชอบเหรอ ไม่ดับ <laughs> เย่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 แสนดีได้ขับรถกับป๊าป๊าเหรอลูกอ่ะ ชอบไหมคะ ลงมามาขยับมา ขยับมาค่ะ
ลงมาให้หอมแก้มหน่อยสิ
ขายแล้ว
เร็ว
ขายแล้ว ขายบักตั้มละ
ฮะ คุณหมอ
พอแล้วมันห่างแล้ว
<laughs> เออป๊าป๊าขับรถกับแสนดีเหรอลูกใช่ไหม ชอบไหม ชอบมากๆไหม
เศร้าเมาแล้ว
โอ้ชอบมากๆทุกคน ไหนแสนดีเราไปขึ้นรถตุ๊กปะไปขึ้นรถตุ๊ก นี่แสนดีกับป๊าป๊าเอารถเข้ามาจอดในบ้านนะทุกคน ก็ จอดยาวเอาออกปีละครั้ง นะครับ ปีนี้เอาออกไปตอนขนเข้า แล้วก็ เสร็จแล้วก็เข้ามา สีเข้านะครับไปเก็บเข้ามาบัดนี้ จอดไปข้างนอกไป อันแจไม้แล้วก็เข้ามา นี่แหละพาแสนดี มา เลื่อนรถให้พี่ปู่ตอนเย็นนะคะ โอเค เอาบ๊ายบายก่อนแสนดีเพื่อชีหลอกผีในหลอกผียังไงลูกหลอกผีให้ป้าดูสิหันหน้ามา โอ้ยผีอะไรน่ารักอย่างนี้นี่ฮะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายป๊าป๊าก่อนหันหน้ามาหาป๊าป๊าพี่ชงจูบด้วย สวัสดีค่ะก่อน เฮ้ยเนาะงั้นเหมือนคุณดา เฮ้ย
แสนเดียวไหมรถ
ไหนหมิวแดง
ถามย้อนแสนเดียววะ